ไงมีคนยิง flare ด้วยโอ้โหเฮ้ยมันมีรถขับมาปะเนี่ยเฮ้ยมันขับเทสลามาจะโดนสอยหรือเปล่า บ้องตัวเรืออากาศแปดหมื่นล้านเพื่อเก็บ flare gun แล้ว flare gun ไปไหนโอ้ยโอ้ยโอเคเพื่อนฉันขอเก็บของก่อน นี่มาแล้ว ในบ้านดีกว่าโอ้โหแล้วมีคนจิตใจตรงกันได้เลยครับพี่ ว้าว รู้ได้ไง <laughs> ตีดอ อุ้ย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 ไม่ใช่สองเพื่อนเข้ามาแล้วไอ้บักกี้มาแล้วทุกคนชิบหายแล้วไปรอแล้ว โอ้โหมันเอาระเบิดมาเต็มเลยมันตีโด ระเบิด ไม่ว่าคุณจะเป็นสายไหนก็เติมเกมกับเราได้ง่ายๆกับบริการเติม ยู ซี ราคาถูก by Wizzard Gaming เติมง่ายสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยใช้แค่เลข ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้นแค่ add ไลน์ไปที่ แอท wizzard มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือจะทักไปที่เพจของทางร้านก็ได้อย่าลืมนะครับนึกจะเติมเกมนึกถึง Wizzard Gaming สวัสดีมาดูทุกคนด้วยนะครับไปอยู่กับพี่แมวคนเดิมจ้าเอาละวันนี้เราจะมาลงนี่ครับปลายสายเลยนะจริงๆไม่ได้จะลงปลายสายหรอกเราจะมาลงเรือรับไปแล้วบอกก่อนนะครับทุกคนว่าอันนี้มาลงให้ดูเฉยๆนะครับไม่ได้จะแต่ดูจากคอนเทนเนอร์เต็มตู้เลยอ๋อนี่เขาขนตู้คอนเทนเนอร์เอามาไว้ในเรือคอนเทนเนอร์เมืองคอนเทนเนอร์เลยหายไปนะครับเอ้ยเอ้ยจะตกปะเนี่ยเอ้ย มีคนยิงกันไปแล้ว โอ้โหกระเป๋าของเยอะมากโอ้ ว้าวของเยอะมากโอ้อวยจัด นี่เราอวยอะไรขนาดนี้เนี่ยไม่มีคนเลยนะครับของก็ไม่มีเลยนะครับโอ้โหปืนพก scope สี่อะ นับกระบอกกันเลยดีกว่าไอ้นี่ไอ้มันเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันแม็กห้าสิบนี่หว่าปืนนี่นับกระบอกได้เลยนะไวสันกระหลงโป้งนะครับปืนพก เอ เค โอเคยังมี เอ เค ชื่นใจอยู่โอ้ my god ผมบอกเลยว่าไม่เหมาะแก่การฟาร์มนะครับอุ้ยมี ดี พี อยู่อ่ะเหมาะเหมาะไหม จริงๆมันไม่มีคนไม่แปลกนะแต่มันไม่มีของเลยนี่อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ที่มาลงนะครับเพราะว่าผมไม่เห็นมันจะมีเรืออยู่รอบๆไอเรือนี้เลยนะครับเนี่ยเราต้องว่ายน้ำไปอ่ะโอ้ยเสียเวลาจังเลยพิจารณากันให้ดีนะครับดูใครยิง flare กันตรงนู้นเนี่ย พิจารณาให้ดีนะทุกคน ไอเรือลำนี้เนี่ยมันก็ฟาร์มได้ไหมมันก็ฟาร์มได้แต่มันไม่คุ้มนะเพราะว่าของมันไม่ได้เยอะแล้วก็เอามีเรือเดี๋ยวนะแล้วเรือมันมาจอดอยู่ตรงตรงนี้เนี่ยนะ แล้วทำไมมันไม่จอดใกล้ๆเรือใหญ่วะเราจะได้ขับมาได้ นี่คือถ้าเกิดว่ามีคนมาดักขอบเนี่ยตายฟรีนะเพราะว่าต้องว่ายน้ำอย่างเดียวเลยนะ สรุปว่าตามที่เห็นเลยครับทุกคนใครอยากมาก็ลองมาดูนะครับ ใครไม่ได้อยากมาก็แนะนำว่าอย่ามาแหละดีละ มนุษย์บอทเหรอ เออ เจ้ามนุษย์บอทเอ้า ใครเขายิงอะไรกันฝั่งนู้นวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหฝั่งนี้นี่วะ เฮ้ยมาตรงไหนวะเนี่ย มันมีรถมาจอดเฉย ได้เลย ทำไมเราไม่เห็นวะ อุ้ยเขาวิ่งมาทุกคน เฮ้ยโยนระเบิดมา สามคนว่ะอุ้ยหลังยิง เฮ้ย มันมีหลังยิงผมอะ อุ้ย ระเบิดพิเศษ เออ เฮ้ยน้องเฉยโดนระเบิดผม อุ้ยมันมีหลังยิงอะ เพื่อนเขาแน่เลยเนี่ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยไอ้นี่มันบอดปะเนี่ยอุ้ยหลังยิง เขายุเขางูแน่เลยทุกคนเนี่ยเนี่ยอะไรมันยิงป๊อปๆวะอุ้ยอุ้ย เอากระสุนบอด ไอ้บ้า กระสุนหมดไม่ไม่รู้ <laughs> กระสุนเจ็ดหมดทุกคนเมื่อกี้ ตั้งโล่ตั้งโล่เก็บของก่อนนายอดทนไว้อย่าให้ไอ้คนนั้นซ้ำได้อันนี้แค่น้องอะแล้วเมื่อกี้ มันตี้เดียวกันหรือคนละตี้วะเนี่ยเดี๋ยวอ้อมไปดูก่อนนะทุกคน ใช่ป่าวะเนี่ย แต่ยังน้องอยู่เลยนะตี้นู้นน่ะ เฮ้ยเหมือนเห็นคนวิ่งอะ เอาไปไหนวะ วันนี้ไงบอทปะเนี่ย โอ้โหบอท บอทปะเนี่ยโอ้โหบอทชัวร์เอ้าแล้วใครเขายิงเราอะทุกคนน่าจะเป็นตี้เขาปะเนี่ยไม่ยิงเราเลยไปไหนแล้วหนีไปแล้วเหรอน่าจะถอยไปแล้วปะ น่าจะเป็นตี้เขานะครับเพราะว่าเราแค่น็อกสามเอง เออบินไปแล้วปะเนี่ย หรือว่าเขาบินแคปซูลไปแล้วเนี่ยโครงการอวกาศของลุงตู้ โอเค ตรงนี้มี time loop นะครับเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรอะรถรถไฟ เดี๋ยวเราไปขี่รถไฟด้วยดีกว่าแล้วก็ไปยิง flare ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วนี้ยังไม่ได้ขี่รถไฟเล่นเลย ชู โอเค รอคนมาหา เอ้า เฮ้ยตรงนั้นนี่ว่าตรงรถเทสลาเอาแล้วครับตอนนี้ รถเทสลายิงกันแล้วครับอุ้ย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 สงครามอ่ะเฮ้ยอินโดอินโดยิงมาเลย ตุ๋ยสองครับ เอาโหกระสุนหมดไอ้บ้า โอ้โห กระสุนหมดก่อนเมื่อกี้ผมยิงหัว ยิงหัวสองเลยนะใส่สิงโตอ่ะ แล้วใคร smoke อีกเนี่ยอุ้ยเอาว่าปล่อยไปนะครับเราเก็บ airdrop ก่อนครับ <laughs> เราไม่สนอะไรแล้วเราเก็บ airdrop เอ้าอย่าบอกว่าเอ้ยอย่าบอกว่าเราล่นหลังคานะเพื่อนเรียบร้อยโอ้โหลุงกะไว้แล้วไปครับผมเรารู้อยู่แล้วนะว่ามันน่าจะติดนะนี่แหละเรารู้สถานการณ์ล่วงหน้าแล้วครับนี่บ้องตะลุยอวกาศของลุงตู้ โครงการ แปดหมื่น ล้านที่เราคิดค้นขึ้น ได้ใช้ประโยชน์แล้วครับตอนนี้ <laughs> แปดหมื่น ล้านเพื่อมาเก็บ airdrop ไปเลยบ้องตะลุยอวกาศไปแล้วจ้าบ้องเวอร์ชันสองนี่ไงมีคนยิง flare ด้วยโอ้โหเฮ้ยมันมีรถขับมาปะเนี่ยเฮ้ยมันขับเทสลามาจะโดนสอยหรือเปล่า บ้องตะลุยอวกาศแปดหมื่นล้านเพื่อเก็บ flare gun แล้ว flare gun ไปไหนโอ้ยโอ้ยโอเคเพื่อนฉันขอเก็บของก่อน นี่มาแล้ว มีอะไรบ้างอุ้ย อาร์กับ เอ็ม เค เฮ้ยผมเอาสองอันเลยได้ไหม เอ่ออุ้ยไม่มีกระสุนเจ็ดว่ะทุกคน เขาวิ่งมาแล้วครับ เขาส่องเราอะ ส่องอะไรเพื่อน นี่ระเบิดทาโกยากิ ส่องทำไมเรา อ้าวเอาเฮ้ย <laughs> ทำไมโยนไฟมันโยนใกล้จังวะกดไม่ติดอะไรอุ้ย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  อุ้ยมันเล่นของหนักว่ะเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วทุกคน เราต้องอ้อมไปแล้วครับ เออโยนไปโยนไป เชื่อไหมว่าเขาต้องวิวแน่นอนนี่ไงนี่ไงได้ยินเสียงแล้ว เห็นไหมไอเสือ ไอเสือ อุ้ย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 กำระเบิดไปเนี่ย อุ้ยอุ้ย ได้เลยเพื่อน สร้างสถานการณ์ก่อนนะครับ เอาเด็กกระตุกนะเว้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันโยนจริงๆว่ะเฮ้ย บอกแล้วไง เฮ้ยเพื่อนขอมาดูก่อน โอ้ยบ้าเอ้ยยิงไม่โดน ไปแล้วครับ ไปแล้วอ่ะไป เอ้า ตายเลยครับคุณตี้กัน เดี๋ยวแล้วทำไมเขายังวิวอยู่เนี่ย <laughs> เอ้าลืมไม่ผมว่าจะขึ้นรถไฟโอ้โหเอ้ย มัวแต่เก็บของ ว่าจะขึ้นรถไฟแต่เก็บของเพลินไปหน่อย ใครเขาขับอะไรมาเนี่ย Star Wars ปะเนี่ย
Три полоски.
อุ้ย Star Wars ว่ะ
Три полоски.
หยุดโอ้โหย ไม่ทันแล้วครับไปแล้วจอดปะเนี่ย เราไม่จอดเราไปเอานะเพื่อน วงมาแล้วด้วย เฮ้ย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  เฮ้ยมาดักตรงนี้เลยเหรอ เฮ้ยดักนอกวงเลยเหรอเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเจอกันเพื่อน เจ็บคอหมดแล้วเนี่ย Star Wars ใครวะ ดักคืนครับ บอกเลยว่าดักคืนเขาจะขับมาตรงนี้ไหม โอ้โห วงโอ๊ยเขาขับไปทางนู้น วงเริ่มเจ็บแล้วครับตอนนี้ ไม่ไม่ใช่ว่ะนี่มัน buggy มันคนละตี้กันนี่
A few moments later.
ไม่น่าจะปลอดภัยในบ้านดีกว่าโอ้โหแล้วมีคนจิตใจตรงกันได้เลยครับพี่ ว้าว รู้ได้ไง <laughs> ตีดอ อุ้ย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 ไม่ใช่สองเพื่อนเข้ามาแล้วไอ้บักกี้มาแล้วทุกคนชิบหายแล้วไปรอแล้ว โอ้โหมันเอาระเบิดมาเต็มเลยมันตีโด ระเบิด หมดตี เอ็ม เค หนึ่ง Max หมดตีครับเกือบไม่รอดรอดได้ไงวะ คือเรารอดจากระเบิดแล้วก็ยังแบบลงมาเฉยเลยคือหูอื้อมากครับบอกเลยเมื่อกี้นี้ เอาจริงนะหูอื้อมากครับคือไม่มีใครได้ยินเสียงเท้ากันแน่นอน หูนี่ระเบิดเลยหูดับเลยระเบิดแบบสี่ห้าลูกอะ ไม่มีท้ายเลยเหรอ โอ้โหรอดได้ไงวะเนี่ยช็อตนี้โอ้ตื่นเต้นไม่หายครับ เฮ้ยเดี๋ยววงมาว่ะ ไปแล้วครับผมขอตัวก่อนนะครับพี่เหลือห้าคนแล้วครับทุกคนตอนนี้ ไม่รู้ว่าตี้สี่ตี้สองหรืออะไรนะ แต่ว่า เราจะ หาที่แคมป์แล้วนะครับเราจะไม่ขับรถเล่นแล้วนะ เพราะถ้าแบบขับไปอีกเดี๋ยวอาจจะเจอแบบรถมาเมื่อกี้อีกนะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นในตี้ buggy เมื่อกี้น่าจะเป็นตี้ที่ดักเรานอกวงแน่นอนนะ บ้านนี้ไม่มีคนเหรอเนี่ย ฉันว่าเอ้ยเฮ้ยมีคนคาน เฮ้ยเฮ้ยมีคนคานข้างบนหรือเปล่า มีคนคานทุกคน ข้างล่างไม่ใช่ข้างบนแน่นอนครับเนี่ยอยู่ตรงที่เดียวกันเลย ต่างปะเนี่ย เนี่ยขยับแล้วรอยเท้าขึ้นแล้วน่าจะอยู่ในห้องหรือเปล่า อ๋อ ชัวร์ละ มนุษย์ อืมชาปนกิจซะเลย <laughs> เอ้า คนเดียวเหรอ ชาพนักกิจครับอุ้ยท้าย อ่ะอุ้ยเอ้า เอ ดับเบิลยู มาจากโอ้หลังคาเห็นแล้วโอ้โหเพียบเลยว่ะเฮ้ยตีสี่ปะเนี่ย เฮ้ยเขาขับรถมาแล้วทุกคน ชิบหายแล้วตีสี่ครับ ตีสี่เมื่อกี้เพิ่งเจอตีอินโดเอง มาดิเพื่อน บอกเลยว่าหูหูดับแน่ โหระเบิดมาเต็มเลยว่ะโอ้โห โอ้โหไม่ได้ยินอะไรเลยครับไอ้ เอ ดับเบิลยู มันก็ยิงรัวๆอยู่เนี่ยมันโปรมองปะเนี่ยเฮ้ย อุ้ย ชิบหายแล้วระเบิดหมด ปิดปิดไว้ก่อนทุกคนผมลืมเอารถมาจอดไว้ว่า ถ้าเรารถมาจอดเราเอาไฟโยนได้อยู่นะเดี๋ยวรอเข้ามาอุ้ยอุ้ยโอ้ถือไฟอยู่โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยไปถือไฟทำไมวะคือกะว่าเอาไฟโยนดักพื้นนั่นแหละโอ้โหจบเลยได้ที่สองครับที่สี่ ไอ้บ้าเอ้ย